จะได้มาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ พบกับเซแต่อีกครั้งหนึ่งนะคะ กับซีรีส์ของการฝึกเขียนตัวอักษรฮิรางานะนะคะ เราใกล้จะถึงฝั่งฝันกันแล้วค่ะทุกคน ไปค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะคาคิมาโชไปฝึกเขียนภาษาญี่ปุ่นกันค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ตัวอักษรตัวนี้ค่ะ อาร์ อี ออกเสียงว่าอะไรเอ่ย ตัว E นะ ตัว E จะถอดเสียงมาจากเสียงอะไรเอ่ย จำได้ไหมเอ่ย จำไม่ได้เดี๋ยวเซแต่ทวนให้นะคะ อันนี้คือเสียงสระในภาษาญี่ปุ่นนะคะ R E U E O อ่า ตัวนี้นะคะก็คือเสียงสระเอะนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนะมันเขียนไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ สระเอะนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะออกเสียงว่าอะไรเอ่ย R E เป็นลีไหม ไม่ใช่ลีนะคะ จะต้องออกเสียงว่าเละ เละนะคะ ตัวเละนะคะ อยู่ในเอ่ยนะ ตอนนี้เรามาถึงวรรคละกันแล้วค่ะทุกคน ละ ลิ รึ เล โล อ่า ละ ลิ ลึ เล โล ตอนนี้เราอยู่ที่ตัวเละก็คือตัวนี้นะคะ ตึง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  ตัวนี้นะคะ ตัวเละเนาะ คราวนี้มาดูวิธีการเขียนกันค่ะว่าเจ้าตัวเละเนี่ยจะเขียนอย่างไรนะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างมันก่อน ดูแล้วมันจะมึนๆอื่นๆนิดนึงปะ เออ ตัวเนี้ยมันเขียนไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ไม่ใช่เขียนไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เขาเรียกอะไรอ่ะ ตัวพิมพ์อ่ะมันแบบแปลกๆนิดนึงนะ แต่เอาเข้าจริงแล้วมันมีแค่สองเส้นค่ะ ก็คืออันนี้เส้นที่หนึ่งกับอันนี้เส้นที่สองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเส้นที่หนึ่งนะ เส้นที่หนึ่งคือลากลงแบบนี้ค่ะทุกคนนะคะ ส่วนเส้นที่สองนะคะ เดี๋ยวเซแต่ขอเปลี่ยนสีจะได้รู้ว่าเส้นที่สองมันเป็นยังไงเนาะ เส้นที่สองมันเป็นแบบนี้ค่ะ ฟืบ ติดกันนะคะ เส้นที่สองเนี่ย ฟืบ แบบนี้ค่ะ นี่คือตัวเละนะคะ คราวนี้ตัวเละ อืม จำยังไงดีเนาะ เละเละจำยังไงดีเนาะ เซแต่มีช้อยให้หนึ่งช้อยแล้วกันค่ะ วิธีการจำของตัวเละนะ แต่ก็แล้วแต่ถนัดเลยเนาะ ถ้าจำแบบเซแต่ไม่ได้ก็หาวิธีการจำแบบอื่นแล้วกันนะคะ ตัวเละเซแต่จำแบบนี้ค่ะ จำว่ามันคือ ทอทหาร เกาะ เสา <laughs> งงอะดิ ทอทหารเกาะเสา จังไดนี้มันคืออะไรละเซตาย อันดับแรกเลยค่ะ เราต้องมีเสาให้เขาก่อนนะคะ เสาก็คือตัวนี้ค่ะ ตึกเส้นเมื่อกี้ ส่วนทอทหาร ทอทหารบ้านเราเขียนแบบนี้ใช่ปะ ให้เราเปลี่ยนให้เขามีความอ่อนช้อยนิดนึง เป็นแบบนี้ โอเคไหม โอเคไหม ทอทหาร <laughs> หลายคนก็จะงงเซตายบ้าไปแล้วนะ ก็บอกแล้วไงว่ามันเป็นแค่หนึ่งวิธีในการหัดจำนะคะ โอเค เสามาแล้ว เอาใหม่นะ เดี๋ยวเซแต่เขียนเสาให้ใหม่นะคะ เสาลงมา ต่อไปอะไรเอ่ย ทอทหารมาค่ะ เอาดูสิเธอ ก็ได้นะ คืออยู่นะ เพราะฉะนั้นจะจำว่าทอทหารเกาะเสาก็ไม่ผิดอะไรนะคะ แล้วเราเวลาเราเขียนให้เราเขียนที่อะไรก่อนนะคะ เขียนเสาก่อนนะคะ ทุกคน อ่า เสามาค่ะ แล้วก็ใส่ทอทหารแบบมีความอ่อนช้อยนิดนึง ไม่ใช่ทอทหารอดทนนะ แต่เป็นทอทหารมีความอ่อนช้อย เสา แล้วก็ทอทหารก็เกาะไปค่ะ เสา ทอทหารก็เกาะไปค่ะ เสา ทอทหารอ่อนช้อย เสา ทอทหารอ่อนช้อย อ้าว มันก็ได้เหมือนกันเด้อ จำแบบนี้ก็ได้ค่ะทุกคน ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนะคะ หลักการจำนะคะทุกคน ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนใคร แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีใครเหมือน แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเลียนแบบใครค่ะ เราจะจำจังไหนก็ได้นะคะ ให้เราจำแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันจำได้นะคะ รวมถึงใครที่แบบอาจจะคิดทฤษฎีเองนะคะ เฮ้ยเซมันไม่ใช่ทอทหาร มันเหมือนตัวอะไรดีอะสมมติมันเหมือนตัวตัว เอ็น อะไรเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ แต่ของเซไตก็แค่เป็นหนึ่งทางเลือกเท่านั้นนะคะ ก็คือทอทหารอดทนนะคะ มีเสาให้เขาแล้วก็ใส่ทอทหารไปเสา แค่นี้เองก็ได้แล้วนะคะ ตัวเละนะคะ คราวนี้ไปดูคำศัพท์กันค่ะวันนี้นะคะ คำศัพท์วันนี้ไม่ใช่คำ adjective อีกนะคะ แต่จะเป็นคำศัพท์ที่เขาเรียกว่าเป็นคำนามนะคะ ใครที่ยังไม่รู้จักคำนามก็ฟังผ่านๆไปแล้วกันนะ ให้เข้าใจว่า อ๋อ สามคำที่เซไตแชร์วันนี้มันคือคำนามแค่นี้พอเนาะ เดี๋ยวก็ในอนาคตเราค่อยมาว่ากันว่า เออ คำนามมันคืออันอย่างก็อะไรเงี้ยเนาะ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ แล้วก็เซไตจะบอกว่าถ้าเกิดใครเรียนภาษานะคะ ยังไงก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ในเรื่องของการที่จะต้องทำความรู้จักนะคะ ว่าคำนามคืออะไร คำคุณศัพท์คืออะไร คำกริยาคืออะไร เราต้องรู้นะคะ เพราะว่าในอนาคตเวลาที่เราเรียนไวยากรณ์นะคะ คือโครงสร้างประโยคเนี่ย มันจะต้องรู้ว่าคำแต่ละชนิดเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร มันถึงจะไปสร้างประโยคได้นั่นเองนะคะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลง วันนี้มีสามคำนะคะ คำที่หนึ่ง คำที่สอง แล้วก็คำที่สาม เสียงสุดท้ายเป็นเสียงเละหมดเลย เดี๋ยวเซเตเขียนให้ก่อนนะคะ เละ อุ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ เละนะคะ เละตุ้มเป๊ะนะคะ เละตุ้มเป๊ะนะคะ เสียงเละเป็นเสียงสุดท้ายนะ ส่วนคำแรกคำที่หนึ่งตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย ตัวนี้คือตัวโคนะคะ ตัวโคนะคะ เพราะฉะนั้นคำที่หนึ่งออกเสียงแค่นี้เอง โคกับเละ ก็จะเป็นโคเละไหม เสียงมันจะออกแบบนี้ค่ะทุกคน โคเระ โคเระ ไม่โคเละนะ แต่ถามว่าถ้าเราออกเสียงโคเละได้ไหม ก็ได้เข้าใจได้นะคะ ไม่ได้แบบ คือเข้าได้ เข้าได้ ไม่ใช่ คือเข้าใจได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราจะ ถ้าเราแบบอยากจะฝึกออกเสียงให้ถูกต้องให้ออกเสียงเป็นโคเระ โคเระ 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 โอเคไหม ได้ยินชัดเนาะ โคเระ โคเระ โคเระแปลว่า อันนี้ อันนี้หรือว่านี่ นี่ นี่ไม่ใช่หนี้สินนะ นี่หมายถึงไอ้ตรงที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยเราอาจจะชี้ไปที่อะไรสักอย่างหนึ่งที่เรากำลังจะพูดถึงว่า เอ้ยเนี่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 ยแบบนี้นะ เราก็ใช้คำว่าโคเรนะคะ อย่างเช่นโคเรนี่สมุดของฉันโคเรรถของฉันโคเรอะไรก็แล้วแต่นะ เราก็จะใช้คำว่าโคเรนะคะ แปลว่านี่นะคะ นี่หรืออันนี้เนาะ เป็นคำนาม คำที่สอง ตัวแรกอ่านว่าโซนะคะ เพราะฉะนั้นมีสองพยางค์เหมือนกันเลย อ่านง่ายมากนะคะ ก็จะเป็นโซเร โซเร แค่นี้เอง ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวนะ ใส่ความหมายก่อน นี่หรือว่าอันนี้ ส่วนคำที่สองจะแปลว่านั่น หรือว่าอันนั้นนะคะ เริ่ม เริ่มแบบ เริ่มมีความแบบ เฮ้ย อะไรอ่ะ อย่างนี้ไหม คือถ้าเราจำแบบนี้เนาะ โห ลายมือเซแบบ ลืม ลายมือเซสวยมากเลยอะ ขอ ขออนุญาตเขียนใหม่นะคะทุกคน อ่า นี่กับอันนี้นะคะ สำหรับคำแรก ส่วนคำที่สอง โซเร ก็คือนั่น หรืออันนั้น เฮ้ย ทำไมเซเขียนอันอันน่ะ อันอันน่ะ อันอัน อันนั้นนะคะ นอหนูเนาะ คำที่สามค่ะ ตัวนี้ตัวอะไร ตัวอะนะคะ ตัวอะ เพราะฉะนั้น อะ อะไรเอ่ย อาเร อาเร นะคะ อาเร จะแปลว่า เดาดิ แปลว่าโน่นค่ะ โน่น หรือว่า หรือว่าอะไรเอ่ย เหมือนกันเลย อันโน้นนะคะ เราพูดถึงอะไรไม่รู้แหละ แต่ว่ามันอยู่ มันอยู่ไกลตัวเรานะ มันเฮ้ย มันอยู่ไกลๆอ่ะ เออ เราก็เรียกว่า เอ้ย อันโน้นน่ะ อันโน้นน่ะ ประมาณนี้นะคะ คราวนี้นะ อีกสามคำนี้เป็นคำพื้นฐานมากเลยนะ ที่เราจะต้องจำได้ เพราะว่าใช้เยอะมากในภาษาญี่ปุ่นนะ นี่นั่นโน่นนะ อันนี้อันนั้นอันโน้นนะ จำแบบนี้เนาะ แล้วหลักการจำของเซค่ะ ให้ทุกคนจำแบบนี้ค่ะ โค โซ อะ แล้วก็โดนะคะ โคโซอาโดจะเป็นคำศัพท์พื้นฐาน เป็นเสียงพื้นฐานนะ โคโซ อะโดนะคะ เวลาจำให้จำว่ามันคือ นี่ นั่น โน่น แล้วก็ไหนนะคะ โคโซอาโด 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 นี่นั่นโน่นไหน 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 ท่องให้ได้นะคะทุกคน โคโซอาโด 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 นี่นั่นโน่นไหน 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 อ่ะ วันนี้ทุกคนฟังคลิปเซไต่คลิปนี้จะต้องได้ความหมายของอันนี้เนาะ แต่ไอ้เจ้าโคโซอาโดเนี่ยมันเป็นแค่เสียงพยางค์แรกของคำ มันยังไม่ได้เป็นคำนะ มันจะมีการบวกค่ะทุกคน บวกเสียงอื่นเข้าไปเพื่อสร้างเป็นคำเนาะ อย่างตอนนี้ที่เราเรียนก็คือมันบวกอะไรนะ บวกเละเข้าไปใช่ปะ ก็เป็นอะไรนะ โคเร โซเร อาเร แล้วก็อีกอันหนึ่งคือโดเรนะคะ มันก็จะแปลว่า หาอันอะไรนะ อันแล้วก็บวกข้างหน้าไง ก็จะเป็น อัน นี้ อันนั้น อันโน้น แล้วโดเรก็จะเป็นอันไหนนั่นเองนะคะ งงไหมงงไหม อาจจะงงนิดนึงนะ ไม่เป็นไรนะคะ ช่วงแรกๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าฟังแล้วคิดไม่ทัน ก็ย้อนกลับแล้วก็กลับมาฟังใหม่แล้วเราจะเคลียร์เนาะ ที่เซต่ายให้จำแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน เราสามารถเปลี่ยนเละตรงนี้เป็นอย่างอื่นได้ แต่วันนี้เราจะยังไม่เรียนเนาะเป็น x ก็แล้วกันเป็นอะไรสักอย่างไม่รู้นะคะ ก็คือเอามันมาบวกนะ โคแล้วก็บวกอะไรสักอย่าง โซบวกอะไรสักอย่าง อะบวกอะไรสักอย่าง โดบวกอะไรสักอย่าง ก็จะได้ความหมายลักษณะคล้ายๆกันเป็นนี่นั่นนู่นไหน อาจจะเป็นที่นี่ที่นั่นที่โน่นที่ไหน อันนี้อันนั้นอันโน้นอันไหน อะไรประมาณนี้มันมีหลายคำที่สามารถสร้างจากเสียงโคโซอาโดได้นะคะ วันนี้ให้ท่องจำก่อน โคโซอาโด โคโซอาโด นี่นั่นนู่นไหน นี่นั่นนู่นไหน แล้วก็จำเซตอันนี้นะคะ ก็คือ โคเรโซเรอาเร แล้วก็โดเรอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะ โดเรจะแปลว่าไหน หรือว่าอันไหนนั่นเองนะคะ เป็นประโยคคำถาม เป็นคำที่เป็นคำถามนะคะโคโซอาโด โคโซอาโด โคเรโซเรอาเรโดเร อันนี้ อันนั้น อันโน้น อันไหน โคโซอาโด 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 นี่นั่นโน่นไหน นี่นั่นโน่นไหน โคเรโซเรอาเรโดเร อันนี้ อันนั้น อันโน้น อันไหน แบบนี้นะคะ วันนี้ท่องให้ได้นะคะ แล้วก็ในอนาคตเราจะได้สามารถไปต่อยอดคำศัพท์ที่มีเสียงโคโซอาโดวางข้างหน้า โอเคไหมอ่า วันนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งเราได้คำศัพท์ สามสี่ คำ แล้วก็ได้คอนเซปต์ของก้อนนี้ที่เราจะต้องจำเพื่อใช้ในอนาคตด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ตัวเละเนาะคืออะไรนะ ทอทหารเกาะอะไรนะ ทอทหารเกาะเสานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน それでは終わりましょう。